ดูดวงให้คนตาย นี่ไม่ใช่ไพ่ของคนเป็น กูว่ามีผีมานั่งดูแทนแล้วล่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากชาวสยองไดอารี่ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่ง แถวสุขาภิบาล 5 เมื่อหลายปีที่ผ่านมา คุณเอนั้นเป็นคนชอบดูดวง จากนั้นคุณเอก็เริ่มเรียนดูไพ่ยิปซี จนคุณเอก็พอดูเป็นพอสมควร แล้วก็ไปรู้จักกับพี่อีกคนหนึ่ง เขาก็เป็นคนดูดวงเหมือนกัน แต่เขานับถือศาสนาคริสต์ แล้วพอดูกันไปดูกันมา จนครั้งหนึ่ง คุณเอก็มีความคิดว่า ถ้าเกิดอยากดูแม่นๆ สงสัยเราต้องไปดูที่เงียบๆ ที่ไม่มีคน เพื่อมันจะแม่นมากกว่านี้ แล้วบริเวณที่คุณเอจะไปนั้น ก็เป็นบ้านร้าง2ชั้น บนชั้นที่2จะเป็นชั้นดาดฟ้า บ้านหลังนี้ ปล่อยให้รกร้างมานาน และเป็นอะไรที่ใครๆก็พูดว่า ผีดุ คุณเอกับพี่ ก็เลยนัดกันเข้าไปที่นี่ พอถึงเวลา ตอนนั้นก็ประมาณตี 2ก็เตรียมเทียนเตรียมเสื่อกะจะไปนั่งดูให้เต็มที่ ทั้งหมดก็ไปกัน6คน โดยที่4คนนั่งล้อมวงกันเพื่อที่จะดู อีก2คนยืนอยู่บริเวณราวบันไดชั้น2ยืนคุยกันไม่ได้สนใจ พอเริ่มดู คุณเอก็สับไพ่ไปตามปกติของไพ่ยิปซี คนที่ดูไพ่ยิปซีจะรู้ว่าไพ่ต้องมีอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แต่พอเปิดไพ่ขึ้นมา คุณเอเห็นไพ่ที่เป็นอดีตปัจจุบัน อนาคตไม่เห็น เป็นไพ่ที่บอกอนาคตไม่ได้ และที่สำคัญ ไพ่ที่เปิดมานั้น ไม่ใช่ไพ่ของผู้ชาย แต่ว่าคนที่ดูกับคุณเอเป็นผู้ชาย คุณเอก็เลยบอกพี่เขาไปว่า ครั้งนี้น่าจะมั่วแล้ว ไหนพี่ลองสับใหม่อีกที ครั้งนี้หยิบไพ่ออกมา10ใบ ต่างกับครั้งแรกแค่2ใบ อีก8ใบเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็เป็นไพ่ของผู้หญิงออกมาเหมือนเดิม คุณเอขนลุก แล้วก็ขอสับไพ่เอง พอสับไพ่เสร็จ ไพ่10ใบ มีอยู่7ใบเหมือนเดิม ต่างตำแหน่งนิดหน่อย แต่ความหมายยังคงเดิม ที่พี่เขาดูก็บอกว่า คุณเอ สงสัยจะไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ คุณเอก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น ก็ของคนแถวๆนี้ แล้วคุณเอก็พูดต่อว่า ถ้าเขาอยากดูนัก เดี๋ยวให้เขาดูเลย พอดูเสร็จ คุณเอก็ทักทายออกมาว่า คนนี้เป็นผู้หญิง สาเหตุที่เขาเสียชีวิตคือ ฆ่าตัวตายเพราะความรัก แต่เขาไม่ได้ตายที่นี่ ด้วยความเป็นสัมภเวสี เขาก็ล่องลอยมาอยู่ที่เงียบสงบ ดังคำพูดที่ว่า บางทีที่ไม่มีคนตาย แต่ไม่มีคนอยู่ ก็จะมีสิ่งพวกนี้อยู่ คุณเอก็ทักทายต่อว่า เขาดูทุกข์ทรมานมาก เพราะเขาไม่สามารถไปไหนได้ ชีวิตยังต้องวนเวียนอยู่แบบนี้ แล้วคุณเอก็พูดลอยๆออกมาคำหนึ่งว่า ดูให้แล้วนะ ถ้าอยากหลุดพ้น ให้ปลงแล้วทำใจ เพื่อจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น สักพักคุณเอก็พูดต่อว่า นี่มันไม่ใช่ไพ่ของคน เพื่อนคุณเอที่ยืนคุยอยู่ข้างหลัง คุณเอมีความรู้สึกว่า เขาเอาหน้ามาอยู่บนไหล่ ไหล่ผมก็โดนคอคุณเอ แล้วก็พูดว่า ไหนไหนขอดูหน่อย คุณเอก็บอกกับเพื่อนไปว่าอานี่ดูสิ พอคุณเอพูดเสร็จ คุณเอก็สับไพ่อีกรอบหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไพ่เปลี่ยนไปเลย เหมือนว่าไม่ใช่คนเดิม คราวนี้เป็นผู้ชาย พี่อีกคนที่อยู่ใกล้ๆก็พูดว่า ถ้าอยากดูกันนัก ก็มาเรียงแถวดูกันเลย แล้วคุณเอก็ดูไพ่ของคนที่สอง คนนี้ตายเพราะความรักเหมือนกัน ฆ่าตัวตาย คุณเอก็พูดลอยๆเหมือนกับบอกวิญญาณไปว่า ให้ทำใจ เพราะเขายังยึดติดอยู่กับบ่วงกรรม ก็จบกันไป พอคนที่สาม คราวนี้เป็นผู้หญิงตายท้องกลม ทั้งหมดมาจากสาเหตุความรักทั้งนั้นเลย พอครบ3คน คุณเอก็ไม่ไหวแล้ว มีความรู้สึกว่าอึดอัด แล้วก็พากันลุกเก็บของกลับบ้าน ระหว่างที่เดินลงบันได คุณเอก็คุยกับเพื่อน แล้วก็อารมณ์จะถามเพื่อนประมาณว่า ที่ไปดูเป็นยังไง แต่เพื่อนบอกว่าไม่ได้ไปยืนดู ยืนคุยอยู่ข้างหลัง ทุกคนก็บอกว่าเพื่อนคนนี้ยืนคุยอยู่ข้างหลัง ไม่ได้เข้าไปดูเลยนะ คุณเอรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนเอาหน้ามาอยู่บริเวณไหล่ตัวเอง โชคดีที่คุณเอไม่ได้หันหน้ากลับไป ไม่รู้ว่าถ้าหันหน้ากลับไป คุณเอจะเป็นยังไงบ้าง พอลงจากบ้านมาแล้ว พี่คนที่ดูดวงอีกคน ก็โบกไม้โบกมือ ไปยังชั้นสอง แล้วก็พูดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูให้ใหม่นะ แล้วคุณเอก็ต้องมากับพี่เขา เพื่อมาดูดวงให้กับผี ตอนนั้นคุณเอก็กลัว แต่ความอยากลอง แล้วก็ไม่ได้เห็นเป็นตัวตัว ก็เลยตัดสินใจไป พอวันที่สอง ก็เวลาเดิม ตี 2:30 ครั้งนี้ก็มีคนไปเพิ่มคนหนึ่ง เป็น7คน น้องคนที่ไปเพิ่มนี้ เขาจะเป็นคนที่มีซิกเซนส์ พอนั่งกันครบ5คนแล้ว คุณเอก็เริ่มดูดวงทันที เริ่มสับไพ่พอเปิดไพ่ก็เหมือนว่า ไพ่มันดูมั่วๆไม่สามารถจับต้นชนปลายอะไรได้ถูกเลย เหมือนเป็นผู้หญิง สัญญาณเขาอ่อนไม่เหมือนเมื่อวานนี้คุณเอก็เลยถามน้องคนที่มาใหม่ว่า เฮ้ยน้องเอ็งมีความรู้สึกยังไง น้องก็บอกว่า รู้สึกว่าเขาอยู่ตรงบันได เขาเข้ามาไม่ได้ คุณเอก็งง หรือใครใส่พระมาหรือเปล่า แต่พอถามไปถามมาทุกคนก็บอกว่าไม่มีใครใส่มา แต่เหมือนมีบางอย่างทำให้เขาเข้ามาไม่ได้ คุณเอก็พยายามดูอีกครั้งแต่ก็ไม่ได้ เมื่อวานที่ดูนั้นเป็นอีกทีหนึ่ง วันนี้อยู่อีกทีหนึ่ง คุณเอก็เลยคิดว่าถ้าในห้องนี้ดูไม่ได้เดี๋ยวลองย้ายไปที่เดิมแต่พอย้ายไปที่เดิม เขาก็เข้าไม่ได้อีกพอลองสัก 2-3 ครั้ง คุณเอก็เลยลองอีกที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ชั้นล่างตรงบันได ครั้งนี้ไพ่ออกชัดเจนเปิดไพ่ออกมา เหมือนจะเป็นไพ่ของเจ้าที่ แล้วก็มีใบหนึ่ง เป็นไพ่10 ดาบตรงตำแหน่งปัจจุบัน ความหมายก็คือประมาณว่า ให้หยุดการกระทำนี้ แล้วพี่คนที่เขาเป็นคริสต์เขาก็บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนทูตของสวรรค์ลอยเข้ามาในหู บอกให้หยุดการกระทำนี้ซะ เพราะว่าการที่ไปบอกวิญญาณแบบนี้ เหมือนทำให้เขาหลุดจากกรรมที่เขาก่อขึ้นมา พอพวกคุณเอบอกวิธีทางให้เขาไป ทำให้กฎแห่งกรรมของเขาเสียเขาก็เลยได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ได้ไวขึ้นกว่าเดิมซึ่งมันก็ดีสำหรับดวงวิญญาณ แต่มันไม่ดีสำหรับคนที่ดูดวง เพราะ ถ้าเกิดเขาไปดี กรรมของเขาก็จะมาตกที่เรา หลังจากนั้น คุณเอก็ไม่เคยดูดวงให้กับคนตายอีกเลย และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ